โอ้แม่เจ้าอันนี้มันร้านถ่ายหรือว่า ร้านขายเครื่องกันแน่ โอ้ ป้าโตโตโต สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดจริงๆครับ ร้านนี้ นี่เครื่องตั้ง มีทุกอลูครับตั้งแบบเต็มเปี้ย เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ มีทุกรุ่น นะฮะ ส่วนเครื่องที่เรามาส่งวันนี้ก็นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะ J75 เครื่องสีคุณภาพเยี่ยม เนี่ย สวยงามครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ 4127 D 125 5010 มีหมดครับร้านนี้ครับ เนี่ย ขนาดทางจะเดินยังไม่มีครับที่นี่ครับ เต็มไปด้วยเครื่อง คือมากกว่า โกดังขายเครื่องอ่ะ พูดง่าย เนี่ย ขนาดที่ขายเครื่องบางที่ยังไม่มีขนาดนี้นะครับ เยอะจริงๆครับ และตั้งแบบ ติดมิดชิดเสียดสี เอาแค่ได้เปิดฝาหน้าได้ เนี่ย สุดยอดครับสุดยอด อ้าว เอาไปไว้ใส่มือเงิน เนี่ยเอาตังค์ไปไว้ในหมดครับนี่ ตั้งแบบนี้เลยครับ นี่ตั้งแบบนี้ใช้ได้ทุกตัวครับปริ้นได้ทุกตัวถ่ายได้ทุกตัว เนี่ย เต็มเหนียงครับ สุดยอดครับสุดยอด รวยๆเฮงๆครับ อันนี้ J75 ที่เพิ่งส่งครับตัวที่2ครับตัวนึงก็ อยู่นี่ครับ พิมพ์ภาพสวยงาม มันจะไทย เนี่ย ที่นับได้ก็ตั้งตัวเล็กตัวใหญ่นี่รวมกันนี่เกือบ 30 ตัวได้20 กว่าๆครับนี่5010 เครื่องสี ว่าจะเป็นเครื่องสีตัวเล็กตัวใหญ่ขาวดำ ใช้คุ้มใช้คุ้ม นี่ที่พื้นที่ครับแคบครับถ้ากว้างกว่านี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้ครับ มันแค่อยู่ในห้อง ประมาณนี้ บ้าตัว ไม่รู้เอาตังค์ไปไว้ไหนกันเนาะ ขนาดบางที่ขายเครื่องแท้ๆครับไม่มีเยอะขนาดนี้ครับ อันนี้นี่เยอะ เต็มพิกัดเต็มเปี้ย ไม่มีพลาดเลยครับนี่ครับ นี่เงี้ย นี่ดูทางเดินครับทางเดิน นี่ทางเดินแค่แบบเข้าได้พอดีครับนี่เครื่องสี1 2 3 4ตัวเล็ก4ตัว5ตัว แล้วก็สี J75 2ตัว D125 4127 เนี่ย ทีแรกยังเอามาส่งทีแรกยังไม่รู้ว่าจะตั้งยังไง นี่ครับ ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงนี้ได้นี่ ก็เบียดเสียดสลับไปสลับมาครับลงจนได้ครับ สุดยอดจริงๆนี่ฮะ นี่ 5310วิ่งงานเล็กงานน้อย ใช้คุ้มครับใช้คุ้ม เรื่องมิเตอร์ที่ไม่ต้องถามถึงครับ ถล่มทลาย อันนี้ของเราไหม เลือกด้วยนะ เนี่ย อันนี้ J75 ตัวแรกครับตัวแรก อะไรคือพูดง่ายๆคือเยอะ เยอะกว่าร้านขายอะไรทั่วไปครับที่นี่ครับ มีอะไรทุกอย่างมีอะไรทุกรุ่น อีกตัวหนึ่งก็700ก็สี700นู่นซุกอยู่นู่น ที่ซุกอยู่นี่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะใช้ได้ทุกตัวครับอันนี้ก็ที่ห่ออยู่ก็มีครับนี่ ยังไม่แกะ สุดยอดครับสุดยอดร้านนี้ อะไรนี่แบบ คือพูดง่ายๆคือบางเจ้าที่ขายอะไรขายเครื่องเนี่ย มีไม่เท่าที่นี่ นี่แค่ร้านถ่ายนะ ไม่ใช่ร้านขายเครื่องร้านขายอะไรร้านถ่าย มีทุกอย่างครับ อะไรนี่ก็สำรองไว้นี่ประมาณจะเท่าๆกับ อะไรนะ ร้านขายอะไรบางร้านอ่ะ คืออะไรมีทุกตัว ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรครับนี่ส่งเครื่องเสร็จก็ต้องซ่อมเครื่องต่อครับนี่ เช็คอาการทั้งหมดเลยครับนี่20 กว่าตัว ว่ามันจะ มีอะไรเสียหายช่วยๆกันครับ มาทั้งทีนานๆมาทีครับอ่ะ เนี่ย ทางที่จะเดินไม่มี ถ้าเปิดฝาหลังนี่ต้องเคลียร์พื้นที่เยอะครับนี่ส่งเรียบร้อยสวยงามครับ เครื่องสีโปรดักชั่น สายตาซ่อนเร้น ซื้อเข้าอย่างเดียวไม่เคย ซื้อออก ดูทางเดินเขารู้ เต็มเปี้ย อันนี้กองกระดาษ5570 ว้าวตัว สะออนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับร้านนี้ อยู่ในมหาลัยจุฬา บรรยากาศของ ไม่ธรรมดาครับร้านนี้ครับ นี่ครับ เรามาส่งเครื่องร้านนี้ และเครื่องแต่ละตัวนี่โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคา เครื่อง ใช้ได้ทุกตัวด้วย คือปัญหาไม่มีแบบของเสียของพัง ร้านนี้ไม่มีของเสียครับ เครื่องใช้ได้ทุกตัววิ่งได้ทุกตัว ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่กำลังเช็คอาการอยู่เลย สายตาซ่อนเล่น อยากอยู่เดใจ สุดยอดสุดยอด สุดยอดที่สุดในสามโลก เราก็อยากจะมีร้าน แบบนี้บ้างอะเนาะ ขนาดเครื่องขายยังต้องสต็อกทีละตัว สองตัว อันนี้ อลังการครับ20 กว่าตัวได้ พามสม ก็จะมีเครื่องพรินเตอร์ตัวเล็ก ตัวใหญ่เลเซอร์ ค่อยๆบริการ สุดยอดครับสุดยอด เก็บบรรยากาศมาฝากกับร้านลูกค้า ร้านใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็ว่าได้ ใหญ่จริงครับ ร้านช่างที่ขายเครื่องบางคนก็ ไม่มีเท่านี้ครับ อันนี้แค่ร้านไทย สุดยอดขอให้ เฮงๆรวยๆ เดี๋ยวจะทำภารกิจต่อ ไปจัดการภารกิจต่อก็คลิปนี้ก็แค่นี้ ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราไปร้านไหนส่ง ลูกค้าจะอะไรเราก็จะเก็บบรรยากาศที่ร้านมา ให้ดูเรื่อยๆร้านนี้ เรามากรุงเทพวันนี้